รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand ครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดหนักแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตกันอย่าประมาท การ์ดอย่าตกนะครับ แล้วก็รับชมสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องรถต้องรู้ในรายการ Auto Motor Thailand ไปกับเราครับ ในช่วงท่องโลกยานยนต์วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของโชว์รูมแห่งแรกในประเทศไทย กับรถในแบรนด์ของ Great Wall Motor นะครับ โชว์รูมแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ รายละเอียดต่างๆ ติดตามรับชมกันครับ และในช่วงเรื่องรถต้องรู้ครับ วันนี้มีผลทดสอบสมรรถนะของ BMW สามสามศูนย์ Li M Sport ครับ ก็เป็นซีรีส์สามที่มีฐานล้อยาวนะครับ แต่สมรรถนะจะเป็นยังไง ตามรับชมกันให้ได้ และสุดท้ายนะครับ ในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ช่วงนี้ก็จะมีการเตรียมตัวรับมือต่างๆ รวมถึงวิธีการปรับปรุงดูแลรถ แต่สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ติดตามรับชมครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ บี เอ็ม สามสามศูนย์ Li M Sport รอท่านอยู่ในช่วงถัดไปของรายการครับ
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
วันนี้ผมอยู่กับ บี เอ็ม Series สาม ครับ แต่ว่าเป็น Series สาม รุ่นพิเศษ แล้วก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอารุ่นพิเศษนี้มาจำหน่ายนะครับ รุ่นพิเศษที่กำลังพูดถึง เขาใช้ชื่อรุ่นว่า BMW สามสามศูนย์ Li หรือเป็นรุ่นที่มีฐานล้อยาวนะครับ Long Wheelbase นั่นเองนะครับ ราคาจำหน่าย สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โคมไฟหน้า เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี แล้วแต่ไม่ใช่ Adaptive แอล อี ดี ไม่สามารถ เรียกว่าไม่สามารถเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้ แต่ก็มาพร้อมกับ ระบบไฟแบบออโต้นะครับ ในกรณีที่แสงสว่างน้อยไฟติดขึ้นมาเอง แล้วก็ในเรื่องของตัวกันชนนะครับ จะมีการฝังเซ็นเซอร์ต่างๆ ไว้ รอบๆคัน รวมถึงกล้องมองภาพรอบคัน ก็เป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน สามสามศูนย์ Li คันนี้ครับ ล้อแม็กของ สามสามศูนย์ Li ยังเป็น double spoke อยู่นะครับ คือเป็นสี two-tone เป็นสีโครเมียมตัดกับดำเงานะครับ ขนาดเป็นขนาด สิบแปด นิ้วครับ สามสามศูนย์ อี M Sport นั้นใช้เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวยางครับ เป็น run flat นะครับ ให้ของ Michelin Pilot Sport มาขนาด สองสองห้า สี่สิบห้า สิบแปด รวมถึง ในเรื่องของมิเตอร์เช็ค ยาง run flat ตรงนี้ ก็มีขึ้นให้ที่หน้าจอเช่นเดียวกัน มุมมองด้านท้ายรถครับ ความสปอร์ตของเขามาจากชุดแต่ง M Sport ที่ว่าซึ่งเป็นเรื่องของ Aero Part ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเป็นท่อไอเสียคู่นะครับ ออกมุมทั้งซ้ายและขวานะฮะ ก็ส่งให้ ภาพลักษณ์ของรถคันนี้ดูสปอร์ตขึ้นมาจากชุดแต่ง M Sport นั่นแหละครับ ด้านบนหลังคานะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ติดตั้ง Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่มาให้ กินพื้นที่บนหลังคาเนี่ย รวมๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็น shark fin ทีนี้ครับไปดูห้องโดยสารภายในกันต่อครับว่า detail ต่างๆเป็นยังไงครับ ตัวเบาะนั่งเนี่ยนะครับเป็น หนังนะครับโบเนสกาแล้วก็คู่หน้านะฮะ ปรับด้วยไฟฟ้ามีหน่วยความจำให้สองตำแหน่งเนี่ยนะครับพอสตาร์ทเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับ Live Visual Cockpit ตรงนี้ก็แสดงขึ้นนะครับ ตรงกลางจะเป็นในเรื่องของ แผนที่นะครับ ก็คือระบบ Navigator นั่นเอง ฝั่งซ้าย เป็นเรื่องของความเร็ว ส่วนฝั่งขวาเป็นวัดรอบนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะฮะ แล้วก็การปรับ ควบคุมระบบต่างๆ ทั้งความบันเทิงนะครับ รวมถึง Cruise Control แล้วก็ Speed Limit คุมได้จากพวงมาลัย Cruise Control ที่ว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังไม่ได้ถึงขั้นให้เป็น Adaptive Cruise Control มานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ใน Cruise Control เขามีระบบหนึ่งระบบ เรียกว่า Curve Speed Limiter นะครับ Curve Speed Limiter ตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการสมมุติว่าเราไปเจอทางโค้ง แล้วเราล็อกความเร็วมา แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ รถคำนวณดูแล้วว่าความเร็วเท่านี้เนี่ย เข้าโค้งแล้วเป็นอันตรายเขาก็เบรกให้อัตโนมัติและอีกกรณีหนึ่งครับคือในกรณีลงทางชันหรือลงเขานะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติของ หลายๆยี่ห้อ ในกรณีลงทางชัน สมมุติว่าล็อกไว้แปดสิบใช่ไหมฮะ ลงมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนความเร็วมันไหลเกินแปดสิบแน่ๆแต่ บี เอ็ม เขาคุมไว้ให้อยู่ที่แปดสิบอันนี้คือข้อดีของ Curve Speed Limiter ที่อยู่ใน Cruise Control ของ บี เอ็ม นะครับแม้ว่าจะไม่มี Adaptive ก็ตามแต่มีตัวนี้เข้ามาช่วยคอนโซลกลางเนี่ยจะมีจอทัชสกรีนฝังไว้อยู่เป็นจอขนาดใหญ่ซึ่งแสดงการทำงานของหลากหลายมากวิธีการปรับเซตนะครับ อันดับแรกที่พวงมาลัย อันดับสองที่ตัวทัชสกรีนที่จอเอง หรือเป็นตัว control นะครับที่อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์เมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงการทำงานของระบบขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่า Gesture Control นะครับ Gesture Control ตรงนี้คืออะไร สามารถใช้นิ้วมือเราเนี่ยครับสั่งงานในเรื่องของเปิดปิดเสียงเพลงในเรื่องของเปลี่ยนช่องวิทยุในเรื่องของรับโทรศัพท์เนี่ยฮะพอตรวจจับเจอครับถ้าเราต้องการเปิดเสียงครับหมุนนิ้ว
พอประมาณนะครับ สองพันหกสิบสาม รายด้วยกัน
ลดเสียงก็ทวนเข็มนาฬิกาครับ
มีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่
แค่นี้เองพอโทรศัพท์เข้ามานะฮะ จิ้มนิ้วไปหาเขาเขากดรับหรือวางก็ขึ้นอยู่กับการควบคุมที่นิ้วตรงนี้แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับไม่ลืมอุปกรณ์ของยุคสมัยครับ Wireless Charger ครับ เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราวางไว้ที่ตำแหน่ง ให้ถูกต้องนะครับ อ่ะโอเคการชาร์จเข้าแล้ว ชาร์จได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android Auto ครับทีนี้ครับไปดูไฮไลท์ของ สามสามศูนย์ แอล ไอ ครับไฮไลท์ที่ว่าอยู่ในตำแหน่งของพื้นที่นั่งแถวสองนะครับซึ่งมีความใหญ่โตมโหฬารครับไปดูกันครับ ใหญ่ไม่น่าเชื่อครับคือที่บอกไว้ตอนตอนต้นนะครับประตูมันยาวขึ้นสิบเซน แต่ พื้นที่ของ legroom ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ยาวเพิ่มมาแค่ประมาณสักห้าเซนโดยประมาณแต่ดูฮะ เหลือที่เพียบเลย แล้วก็ เบาะนั่งข้างหลังเนี่ย ทางผู้ผลิตนะครับ เสริมความหนานุ่ม ให้อีกเกือบเกือบห้าเซนทั้งตัวเบาะนั่งแล้วก็ตัวพนักพิงมันก็ทำให้นุ่มขึ้นครับ สามสามศูนย์ แอล ไอ ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบครับเป็นเทอร์โบในรูปแบบของ Twin Power Turbo ไม่ใช่เป็น Twin Turbo นะครับไม่ใช่เทอร์โบคู่เป็นเทอร์โบเดี่ยวแต่ว่าเทคโนโลยีของเขาคือเขาเป็นการเลียงอากาศที่มาจากท่อไอเสียนะฮะ ไปยังสูบต่างๆ สูบที่หนึ่ง สูบที่สี่ หนึ่งช่องทาง สูบที่สอง สูบที่สาม อีกหนึ่งช่องทาง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของการจุดระเบิดนะครับ จะทำได้ดีขึ้น ส่วนระบบส่งกำลังครับเป็นแบบแปดจังหวะนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Steptronic ของเกียร์ทั้งลูกเนี่ย แซด เอฟ เป็นคนทำให้ เดี๋ยวไปลองกันดูครับว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นยังไง เอาละครับมาสู่ช่วงทดสอบนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ไม่บ่อยครั้งนะครับที่ได้ขับรถที่ผลิตจากมาเลเซียครับ การเก็บเสียงห้องโดยสารดีเลยนะฮะ คือเงียบเชียวสำหรับ สามสามศูนย์ แอล ไอ คันนี้ครับ ก็ ทั่วไปเนี่ยถ้าภาพรวมเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรมากกับ สามสามศูนย์ อี เลยนะฮะแค่เน้นอีกครั้งก็เรื่องของเบาะหลังนั่นแหละ แต่ตัวช่วยการขับขี่ของเขาครับเนี่ยอย่างระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ คือการทำงานของเขาเนี่ยมันต้องมีเส้นที่ทึบพอสมควรนะครับ ต้องต้องดูนิดนึงถนนบ้านเราเนี่ย บางเส้น ก็ไอ้สีแถบสีขาวข้างๆเนี่ยเลือนลางมากอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันดึงกลับเข้ามาเองเห็นไหมฮะ คือเขาใช้พวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วย พอรถขึ้นจากข้างหลังมา ช่วงจุดบอดเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นที่กระจกมองข้างนะครับ เตือนให้ผู้ขับขี่รู้ว่ามีรถขึ้นมาจากข้างหลัง ก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกเล่นที่มา อีกหนึ่งอย่างก็ cruise control ที่ว่ามีตัวของ Curve Speed Limiter นะครับ ทางโค้งทางไร drop ความเร็วให้ อันนี้โอเค ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัย คือ เหมือนจะดีไซน์มาให้มันเป็นรถที่แบบ luxury มากขึ้นมากมากกว่าคำว่าสปอร์ตนะฮะน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย ก็ไม่ ไม่ถึงกับมากนักขับสบายๆโหมดการขับขี่ที่ว่า Eco Comfort แล้วก็ Sport นะครับ แต่ละโหมดถ้าเราเลือกก็คือกดปุ่มตรงบริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะครับแถวๆคันเกียร์เนี่ย พอกดไปปุ๊บ ตัว Cockpit Visual ตรงนี้เปลี่ยนสีไปตามโหมดการขับขี่ครับ Eco Pro เป็นสีฟ้านะครับ พอ Comfort ก็จะเป็นออกแดงๆนะครับ แล้ว Sport ใกล้เคียงกันแต่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าจอเล็กน้อย ที่หายไปนะครับคือตัวของ Sport Plus ใน สามสามศูนย์ อี นะมี แต่ว่าพอมาอยู่ใน สามสามศูนย์ แอล ไอ ปุ๊บ ไม่มีครับ ในเรื่องของอัตราเร่งบ้างครับ เรียกกำลังได้แบบมาทันใจเลยครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยแรงบิด สูงนะครับมารอบกลางๆประมาณสัก ห้าพัน ถึง หกพัน รอบโดยประมาณ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ประมาณ เจ็ด วิเศษเศษ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง นะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลือง ประมาณ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอเคนะฮะเนี่ยผมไม่ได้ปิดระบบนะมันก็จะมีตัว Head Up Display ตรงนี้นะครับมีขึ้นมาเตือนด้วยว่า lane keep กำลังทำงานอยู่นะแล้วก็มีเสียงเตือนเข้ามาช่วงล่าง คือ อารมณ์ บี เอ็ม มันจะเป็นช่วงล่างที่แบบ แน่นๆหนึบๆหน่อยแต่พอคันนี้ นุ่มครับช่วงล่างนุ่มเลยก็ อย่างนี้ผมเกริ่นนำไว้อะเนาะอินเดียเป็นลิมูซีนอะ พอเป็นลิมูซีนปุ๊บเขาก็ต้องการเรื่องความนุ่มนวลตรงนี้แหละแล้วก็วัตถุประสงค์หลักที่ทำรถคันนี้มาก็คือพื้นที่ของเบาะหลังมันใหญ่อะเนาะก็คือทำให้แบบนั่งได้ นั่งได้สบายเพราะฉะนั้นช่วงล่างนุ่มๆเนี่ยมันก็ match กับความ ความสบายนะครับถ้าเป็นแบบช่วงล่างแน่นๆผู้นั่งข้างหลังอาจจะแบบรู้สึกแบบ กระด้างเกินไปน่าจะเป็นวัตถุประสงค์หลักที่ผู้ผลิตเขาดีไซน์ช่วงล่างของ สามสามศูนย์ แอล ไอ มาข้างหลังเป็นเป็น ไฟว์ ลิงก์นะครับแล้วก็ตัวข้างหน้าก็เป็น ปีกนกนะฮะส่วน โช้คอัพ สามสามศูนย์ใช้เป็น M Sport ครับอันนี้เป็นเป็นปกติก็เลยนิสัยค่อนข้างจะต่างกัน พอสมควรนะฮะ เรียบร้อยครับกับการทดสอบ สามสามศูนย์ แอล ไอ Grand Sedan นะครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของพื้นที่นะครับในห้องโดยสารแถวสองนี่ใหญ่จริงๆตัว legroom เนี่ยเหลือเพียบเลยนะฮะแล้วก็เบาะรองนั่งเนี่ยเขาเสริมความนุ่มนวลมานะครับก็ทำให้เป็นวัสดุ soft touch นั่งสบายราคาจำหน่ายของ สามสามศูนย์ แอล ไอ Grand Sedan คันนี้ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าไปเทียบกับ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport นะแพงประมาณแสนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดันไปแตะกับซีรีส์ห้าตัวล่างใกล้เคียงกันมากแต่เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ย เป็นอะไรที่ผมว่านะคนที่มองรถประเภทนี้อยู่เนี่ยเลี่ยงลำบากเนื่องจากว่าพื้นที่ข้างหลังเนี่ยนั่งสบายจริงๆ
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
Keep
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ หนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความระมัดระวังกับการใช้ชีวิตในช่วงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี่นะครับ แน่นอนครับ แนวทางการ เดินทางบนวิถีใหม่เนี่ยนะครับ New Normal เนี่ยนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็รักษาระยะห่าง แล้วก็เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ไปบริหารจัดการกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยนะฮะมีบริการฉีดกันไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เราต้องอยู่ให้ได้บนวิถีชีวิตใหม่แบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์ของเราเนี่ยนะครับ ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราไปดูเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ Great Wall Motor นะครับ ผู้เล่นรายใหม่ในตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยนะครับ จากจีนนะครับ ซึ่งก็เปิดโชว์รูมใหม่นะครับ เขาเรียกว่า Great Wall Motor Store นะครับ ซึ่งก็เป็นแห่งแรกของโลกแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ รูปแบบจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปกันที่โชว์รูมกันเลยนะครับ บก.จุ๊บพาไปดูครับ
เข้ามาอยู่ภายในของ จี ดับเบิลยู เอ็ม Store สาขาเซ็นทรัลบางนาครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับคุณออดี้นะครับ คุณออดี้จะเป็น ดี เอส Manager ของ Great Wall Motor สาขาเซ็นทรัลบางนาแห่งนี้
สันใช่ค่ะ
คุณออดี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แห่งแรกเลย แล้วก็เรื่อง
ของโลกเลยค่ะ
ของโลกของโลกเลยอะฮะ
ใช่ค่ะ
ของของโลกเนื่องจากอะไรขยายความให้ฟังนิดนึง
เอ่อเนื่องจากว่าเอ่อเขาทาง Great Wall Motor อะค่ะ ยังไม่เคยเปิดเอ่อ direct store ที่ไหนมาก่อนเลย ที่นี่เป็นที่แรกของโลกค่ะ
อืม หมายถึงว่าที่ประเทศแม่เองก็ไม่มี
ก็ไม่มีค่ะ
ก็เลยมาเริ่มที่ไทยก่อนอันดับแรกนะครับ
ใช่ค่ะอันดับแรกเลยค่ะ
คุณออดี้โชว์รูมที่เห็นแต่งได้แบบโอ้โหอลังการนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มีอะไรบ้างอยากให้คุณออดี้อธิบายให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะอ่าโซนแรกของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน co-working space ค่ะ
ครับ
ลูกค้าสามารถเข้ามาปุ๊บนำแล็ปท็อปของตัวเองเข้ามาค่ะ เข้ามานั่งใช้งานได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีตัวที่ชาร์จไฟอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วตัวนี้ข้างใต้นี้จะมีตัว
อืม
Mobile Charger ค่ะ ลูกค้าสามารถไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone ค่ะ สามารถเอามาวางไว้แล้วก็ชาร์จไฟได้เลย
นี่หมายถึงว่าเราเตรียมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาทุกท่าน
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติลูกค้าอยากจะเข้ามากันเป็นกลุ่มอะค่ะ อย่างเช่น สี่ถึงห้า ท่านเข้ามาติวเตรียมข้อสอบกันอย่างน้องๆที่เตรียม entrance หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออดี้จะแนะนำว่าจองผ่านออนไลน์มาดีกว่าเผื่อ co-working space เราเต็มอยู่เนาะจะได้ไม่มาเสียเที่ยวค่ะ
อืม
ซึ่งลูกค้าทั่วไปสามารถ walk in เข้ามาเพื่อที่จะใช้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะมาอ่านหนังสือเล่นหรือว่ามา chit chat กับเพื่อน หรือว่ากลุ่มแม่บ้านระหว่างที่รอลูกเรียนพิเศษ สามารถเข้ามาใช้ co-working space ของเราได้ตรงนี้เลยค่ะโซนเครื่องดื่มนะคะจะอยู่ที่
ครับผม
coffee bar ทางด้านนี้ค่ะ จะมีทั้ง hot drinks แล้วก็ cold drinks นะคะ จะเป็นกาแฟชาโกโก้ร้อนก็ดีค่ะ หรือแม้กระทั่งน้ำเปล่า หรือว่าน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำแอปเปิลมีหมดค่ะ อันนี้จะเป็น free of charge ด้วยนะคะ ไม่มีการคิดเงินที่ช็อปของเราค่ะ
อืม นอกจากนี้ในส่วนของ working space ต่างๆ รถโชว์ที่เอามาโชว์ ก็มีอยู่แล้วโชว์รูมรถยังไงต้องมีรถต้องมีรถอยู่แล้วนะครับ
ต้องมีรถค่ะ
ก็มีรถเหมือนกัน
ลูกค้าถ้าจะจองรถจะซื้อรถให้จองผ่านแอปพลิเคชันของ Great Wall Motor ค่ะ พอลูกค้าลูกค้าตัดสินใจปุ๊บว่าเอาคันนี้แน่นอน ลูกค้าสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันของเราค่ะ เพื่อกด Booking once ที่กด Booking ปุ๊บ ระบบจะส่งค่ะ แล้วก็จัดเตรียมรถให้
อืม
อันนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะเป็นซื้อจองที่เซ็นทรัลบางนาสีลมคอมเพล็กซ์หรือแม้กระทั่งที่ฟิวเจอร์พาร์คทุกที่จะขึ้นอยู่กับที่ one price
ครับผม
นั่นก็คือว่าไม่ว่าลูกค้าจะซื้อที่ไหนก็ตามจะเป็นหนึ่งราคาเดียว ทีเนี้ยเรามาวัดกันที่ยังไง ลูกค้าจะเลือกซื้อที่ไหนดี ก็อยู่ที่พนักงาน I am ของเรานั่นเองค่ะ
ต้องบอกไว้อย่างนี้ครับ I am ที่ว่าไม่ใช่เป็นพนักงานขายรถ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่เขามาให้ข้อมูล
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติ I am ท่านไหนทำให้ลูกค้าประทับใจได้มากที่สุด หรือว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้อยากซื้อในวันนี้ อีก หก เดือนข้างหน้าลูกค้าอยากซื้อรถค่ะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้านึกถึง I am ท่านนั้นเป็นท่านแรกค่ะ
อื
เราจะแข่งขันกันที่ตรงนี้มากกว่า
ม อืม เนี่ยครับ เป็นเรื่องราวของ Great Wall Motor กับโชว์รูมแห่งแรกในเซ็นทรัลบางนา แล้วก็ในเมืองไทย
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ Mercedes-Benz S-Class ใหม่นะครับเป็นเจเนอเรชันที่ เจ็ด นะครับก็เรียกว่ายืดเยื้อกันมาพอสมควรนะครับเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเปิดกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้ว ปกติในบ้านเราก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับเป็นรูปแบบของ ซี บี ยู แต่ครั้งนี้นี่เปิดตัวเป็น ซี เค ดี เลยนะครับซึ่งก็หมายความว่าประกอบในประเทศไทยเจเนอเรชันใหม่นี้ต้องบอกว่าทันสมัยหรูหราในระดับของ Mercedes-Benz ครับไปดูรายละเอียดครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยเปิดตัว The New S-Class ใหม่ภายใต้รหัส ดับเบิลยู สอง สอง สาม ซึ่งเป็นรถในเจเนอเรชันที่ เจ็ด ของ S-Class นะครับ โดยการครั้งเปิดตัวครั้งนี้ก็เป็นรถที่ประกอบในประเทศเลยทีเดียวสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกล้านหกแสน เก้าหมื่น บาท นั่นก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลพร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์แบบ Two Stage นะครับ ขนาด สาม ลิตร ให้กำลัง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ความน่าสนใจของ S-Class คงจะอยู่ที่การออกแบบภายนอก มาพร้อมคอนเซปต์ Sensual Purity เป็นการยกระดับดีไซน์ใหม่ในทุกๆส่วนให้ดูโมเดิร์นยิ่งขึ้นกว่าที่เคย ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ การออกแบบให้มือจับประตูเป็นแบบไร้รอยต่อ เส้นโค้งหลังคา Catwalk Line นั้นก็กดองศาของหลังคาให้ต่ำลง ล้ออัลลอย เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันก็ยังคงเติมเต็มความหรูหรา ทุกรายละเอียดในห้องโดยสารตามแนวทางของ Mercedes-Benz เต็มพิกัด รวมไปถึงการมอบประสบการณ์การใช้งานแบบ Interactive ที่ตอบทุกความต้องการของผู้ขับขี่และผู้โดยสารผ่านระบบดิจิทัลในทุกรายละเอียดการใช้งาน มีระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ High End Rear Seat Entertainment ทำงานร่วมกับ Rear Tablet หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ยกระดับการควบคุมความบันเทิงของผู้โดยสารตอนหลังให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการควบคุมความบันเทิงบนหน้าจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว สอง หน้าจอกันเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังมีฟังก์ชันในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าอย่างสุดๆเลยทีเดียว ซึ่งนั่นจะทำให้ New S-Class นั้นมีความทันสมัยและมีระบบป้องกันช่วยเหลือในเรื่องของความปลอดภัยกันแบบทันสมัยที่สุดในรุ่นเลยครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้นะครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ แล้ววันนี้ผมมีพิเศษครับ ผมจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องมันๆนะครับ เป็นเรื่องของอดีตนักแข่งแรลลี่โลกนะครับ อดีตแชมป์สองสมัยเลยทีเดียวนะครับ ทุกวันนี้ยังคงทำหน้าที่ของเขาในการทดสอบรถครับ Walter Röhrl ครับ คือนักแข่งคนนี้นะครับ และในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีของเขา วันนี้เขาจะทดสอบรถ Porsche Cayenne รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ แต่ว่าเขาพัฒนาช่วงล่างใหม่นะครับ ซึ่งก็โอ้โหเรียกว่าเขาบอกว่ามันแหมมันวิเศษวิโสจริงๆ ถึงขนาดทำให้มีความรู้สึกว่าไอ้ เอส ยู วี คันนี้มันเหมือนกับรถสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ ไปดูครับเขาทำการทดสอบในสนามฮอกเคนไฮม์นะครับสำหรับเสือเฒ่าคนนี้ลีลาของเขาจะเสด็จขนาดไหนไปชมครับ
Unbelievable. Steering, it's incredible. Guys, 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 who would have thought?
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ตอนที่แล้วรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ได้นำเสนอการเตรียมรถรับหน้าฝน ด้วยการเช็คสภาพยาง เช็คใบปัดน้ำฝน และที่ฉีดน้ำล้างกระจกไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันต่อว่ายังมีสิ่งใดที่เราต้องเตรียมรถรับหน้าฝนกันอีกบ้างไปรับชมกันครับ เช็คระบบเบรก ในสภาพที่ถนนเปียกลื่นจากฝนตกเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมาก การที่จะเบรกแบบฉุกเฉินก็ต้องมาพร้อมกับระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพ การดูแลระบบเบรกให้สมบูรณ์จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุลงได้ หมั่นตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกที่กระปุกน้ำมันเบรกควรอยู่ในระดับไม่ต่ำกว่ามิลและไม่เกินระดับแม็ก เพราะน้ำมันเบรกที่ลดระดับลงไปอย่างช้าๆแสดงถึงขนาดของผ้าเบรกที่เริ่มบางลงไปเรื่อยๆ หากลดระดับลงไปมากให้เช็คผ้าเบรกว่าถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนหรือยัง แต่หากน้ำมันเบรกพองอย่างรวดเร็วจนเห็นได้ชัด แสดงว่ามีการรั่วของน้ำมันเบรกในระบบ ให้รีบทำการแก้ไขทันที เช็คสภาพสีของน้ำมันเบรก โดยปกติน้ำมันเบรกจะมีสีใสๆ แต่เมื่อใช้งานไปนานๆจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่ ถ้าสามารถทำได้ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเป็นประจำทุกปีครับ หากระยะการเหยียบแป้นเบรกเปลี่ยนไป หรือรู้สึกว่าต้องกดคันเบรกลึกขึ้นกว่าเดิม และรู้สึกว่าหยุดช้ากว่าปกติเป็นอีกสัญญาณว่าเบรกใกล้หมดแล้วเช่นกันหรือหากมีเสียงดังเอียดเอียดขณะเบรก แสดงว่ามีปัญหาที่ระบบเบรกให้นำรถเข้าตรวจสอบหาความผิดปกติ เมื่อพบว่ามีสัญญาณไฟเตือน เอ บี เอส โชว์ที่หน้าปัดตลอดเวลา แสดงว่าระบบป้องกันล้อล็อกมีปัญหา ให้นำรถตรวจเช็คระบบ เอ บี เอส ทันที เช็คสัญญาณไฟรอบคัน ในขณะที่ฝนตกทัศนวิสัยการขับขี่จะลดลง การมองเห็นรถคันอื่นบนเส้นทางอาจจะทำได้ยาก จึงต้องเปิดไฟเพื่อให้คันอื่นๆสังเกตเห็น เราจึงต้องตรวจสอบไฟส่องสว่างและสัญญาณไฟต่างๆรอบคัน ต้องใช้งานได้ตามปกติ ควรเช็คระบบไฟส่องสว่างทุกจุดรอบคัน ไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟตัดหมอกเพราะไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามองเห็นถนนได้ดียามฝนตกเท่านั้น แต่ยังช่วยให้รถคันอื่นมองเห็นเราได้ง่าย ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุลงได้ และควรใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสมทุกครั้งที่ฝนตกด้วย ควรเปิดไฟหน้ารถและไฟตัดหมอกทุกครั้งขณะที่ฝนตก ใช้สัญญาณไฟเลี้ยวทุกครั้งที่ต้องการเปลี่ยนช่องทาง และไม่ควรเปิดไฟฉุกเฉินในขณะที่รถของคุณเคลื่อนที่ไปได้ ควรใช้ไฟฉุกเฉินเฉพาะในสถานการณ์ที่รถของเราจอดเสีย หรือจอดกีดขวางเส้นทางจราจรจะเหมาะสมกว่าครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดขับรถทุกครั้งทั้งในสภาพอากาศปกติและฝนตกหนัก ควรใช้ความระมัดระวังอยู่เสมอ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ยังมีข้อแนะนำดีๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง รอติดตามชมกันนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบก อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเจ้าของรถ ชำระภาษีรถประจำปีผ่านระบบออนไลน์ เพื่อไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานขนส่ง ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก หรือผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Vehicle Tag และอย่าลืมก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้า กันนะครับ
ทั้งหมดครับก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือ Facebook Fanpage Auto Motor Thailand และเว็บไซต์ Autoworldthailand ครับ กลับมาพบกันใหม่ครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกวันเสาร์ในรายการ Auto Motor Thailand นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ Great Wall Motor นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำกับโชว์รูมแห่งแรกที่เซ็นทรัลบางนาแห่งนี้ครับ ลาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ